วันที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2516 เวลา 10:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของกรุงเทลอาวีฟ รัฐอิสราเอล ซึ่งช้ากว่าเวลาในประเทศไทย 5 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโรงพยาบาลสัตว์ Koret School of Veterinary Medicine โดยมีศาสตราจารย์ดร.อาฮารอน ปรามอน รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยฮิบรูแห่งเยรูซาเล็ม ศาสตราจารย์ดร.แก๊ต บาเนต ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสัตว์ โรงเรียนสัตวแพทย์คอเรต และผู้บริหารโรงเรียนสัตวแพทย์คอเรตเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรศูนย์ภาพวินิจฉัยประกอบด้วยห้องเอ็กซเรย์ ห้อง MRI และห้องอัลตราซาวด์ซึ่งสามารถให้การวินิจฉัยได้ทั้งในสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ การวินิจฉัยด้วยภาพทางสัตวแพทย์เป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการหาสาเหตุการเจ็บป่วยในสัตว์ อาทิเช่น การที่สัตว์กินสิ่งแปลกปลอมไปในทางเดินอาหาร การเกิดและการกระจายของเนื้องอกไปในอวัยวะภายในต่างๆ เป็นต้น ซึ่งจะนำไปสู่การวางแผนเพื่อให้การรักษาอย่างถูกต้องต่อไป จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมแอนนา ทรงรับฟังการบรรยายสรุปการดำเนินงานของโรงเรียนสัตวแพทย์คอเรต คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮิบรูแห่งเยรูซาเล็ม ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.อาฮารอน ปรามอน รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา
President and management of this
มหาวิทยาลัยฮิบรูแห่งเยรูซาเล็ม
President
กล่าวถวายการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ ด้านศาสตราจารย์ดร.แก๊ต บาเนต ผู้อำนวยการโรงเรียนสัตวแพทย์คอเรต บรรยายสรุปการดำเนินงานของโรงเรียนสัตวแพทย์คอเรต ซึ่งก่อตั้งขึ้นในปี 1985 เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านการศึกษา การฝึกอบรมทางคลินิกสัตวแพทย์ การรักษาพยาบาลสัตว์ป่วย และการวิจัยทางสัตวแพทย์ในภูมิภาคตะวันออกกลาง ที่มีชื่อเสียงระดับโลก และเป็นโรงเรียนสัตวแพทย์แห่งเดียวในอิสราเอล นอกจากจะจัดการศึกษาแก่นักศึกษาสัตวแพทย์ระดับปริญญาตรีและบัณฑิตศึกษาแล้ว ยังได้จัดโปรแกรมการศึกษาต่อเนื่องแก่สัตวแพทย์ในอิสราเอลและจากต่างประเทศ ให้บริการตรวจรักษาสัตว์ทั้งสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ที่ได้มาตรฐานสากล โดยให้ความสำคัญกับการจัดการด้านสวัสดิภาพสัตว์ นอกจากนั้นยังมีผลการศึกษาวิจัยในด้านโรคของสัตว์สู่คน การผลิตอาหารปลอดภัย ซึ่งนับเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญของวิชาชีพสัตวแพทย์ ปัจจุบันโรงเรียนสัตวแพทย์คอเรตมีชื่อเสียงและมีความเชี่ยวชาญในหลายสาขา อาทิ โรคติดเชื้อและปรสิตในสัตว์ โรคจากสัตว์สู่คน โรคในระบบสืบพันธุ์ จักษุวิทยา ระบาดวิทยา ตลอดจนผู้มีความเชี่ยวชาญด้านอายุรกรรมสัตว์เล็ก ศัลยกรรมสัตว์เล็กและสัตว์ใหญ่ โรคผิวหนัง เนื้องอกวิทยา และการดูแลสัตว์ป่วยวิกฤตและฉุกเฉินเป็นต้น ในด้านการเรียนการสอน โรงเรียนสัตวแพทย์คอเรตจัดหลักสูตรการเรียนการสอนสัตวแพทยศาสตร์บัณฑิต 4 ปี โดยรับนักศึกษาจากผู้ที่สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพ เข้าศึกษาปีการศึกษาละ 60 คน สำหรับโรงพยาบาลสัตว์ โรงเรียนสัตวแพทย์คอเรตจะให้บริการตรวจวินิจฉัยและรักษาสัตว์ป่วยแก่ประชาชนมากกว่า 20,000 รายในแต่ละปี ในจำนวนนี้มากกว่า 75% เป็นสัตว์ป่วยที่ถูกส่งมาจากสถานพยาบาลสัตว์แห่งอื่นๆในอิสราเอล ทั้งนี้โรงพยาบาลสัตว์ โรงเรียนสัตวแพทย์คอเรตเปิดให้บริการทุกวัน แผนกฉุกเฉินให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และเป็นโรงพยาบาลสัตว์แห่งเดียว ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกและอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีเจ้าหน้าที่สัตวแพทย์มากกว่า 45 คน มีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะสาขาที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลมากกว่า 23 คน ศาสตราจารย์ดร.รอน ออฟริ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคตา บรรยายถึงงานวิจัย gene therapy หรือพันธุกรรมบำบัดสำหรับรักษาโรคตาบอดกลางวันในแกะ ซึ่งเป็นความผิดปกติทางพันธุกรรม การรักษาจะมุ่งเน้นแก้ไขยังจุดที่ผิดปกติในรหัสพันธุกรรม ซึ่งการทดลองประสบความสำเร็จกับฝูงแกะเมื่อกว่า 6 ปี ก่อนนำไปสู่การทดลองทางคลินิก เพื่อใช้รักษาในคนผู้ที่ป่วยด้วยโรคตาบอดสีกลางวัน โดยตาที่บอดในกลางวัน แต่มองเห็นได้ในเวลากลางคืนในสภาพแสงน้อย ภาวะเช่นนี้เรียกว่าภาวะตาบอดสีจากกรรมพันธุ์ หรือการบอดสีกลางวัน มีสาเหตุมาจากการกลายพันธุ์ของยีน การประยุกต์ใช้วิธีทางพันธุกรรมบำบัด ซึ่งประสบความสำเร็จแล้วในแกะ จึงเป็นความหวังในการรักษาโรคดังกล่าวในมนุษย์ ศาสตราจารย์ดร.กิราเซเกต ผู้เชี่ยวชาญด้านอายุรกรรม บรรยายถึงหลักการและประโยชน์ของการฟอกเลือดในสัตว์ โดยใช้เครื่องฟอกเลือด เพื่อแก้ภาวะไตวายเฉียบพลัน โดยเครื่องฟอกเลือดจะทำหน้าที่กรองเอาของเสีย หรือแม้แต่สารเคมีบางชนิดที่อยู่ในกระแสเลือดออก ก่อนนำเลือดกลับเข้าสู่ตัวสัตว์ดังเดิม ทำให้สัตว์ป่วยมีอาการดีขึ้นอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้จะดำเนินการควบคู่ไปกับการให้การรักษาที่สาเหตุ ที่ทำให้สัตว์เกิดภาวะไตวายแบบเฉียบพลัน และให้สัตว์กลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ จากนั้นศาสตราจารย์ดร.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงลงพระนามในพิธีลงนามความร่วมมือระหว่าง College School of Veterinary Medicine มหาวิทยาลัยฮิบรูเยรูซาเล็ม กับคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เพื่อร่วมมือกันทางวิชาการ ทั้งในด้านการเรียนการสอน การวิจัย ซึ่งดำเนินการผ่านกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การแลกเปลี่ยนคณาจารย์ การแลกเปลี่ยนนิสิต การศึกษาวิจัยร่วมกัน การสัมมนาเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้เป็นต้น การร่วมมือระหว่างวิชาการของทั้งสองสถาบันในครั้งนี้ จะช่วยส่งเสริมให้เกิดความเจริญก้าวหน้าของวิชาชีพสัตวแพทย์ ทั้งในประเทศไทยและอิสราเอล ตลอดจนส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างทั้งสองประเทศ โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับศาสตราจารย์ดร.อาฮารอน ปามอน รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยฮิบรูแห่งเยรูซาเล็ม ผู้บริหารของโรงเรียนสัตวแพทย์คอเรตและผู้บริหารของคณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน